วันวันๆไม่เรียนตะภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือเอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไว้นี้ใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอส้มโอจะเอายังไงนกว่ายังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อยากได้อยากได้อยากได้แบบเนี้ยอยากได้พกขาวแบบเนี้ยอยากได้ปากแดงแบบเนี้ยอยากได้ ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบเนี้ยอยาก
This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ้ออ้ออ้อ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดี ฟังแต่โดนกูเช็ดแน่ให้มันพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แบบบนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรที่มันไม่ถูกกับพวกเราอย่าแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณนะไม้หายขาบอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดวงสั้นกันจัดวงสั้นกันจัดก็สวยกันนะอีส
New scene in your boy show outfit pretty girl on the floor แต่เล็กจนโตแต่มันต่อตะโกนโซนพวกกูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro พวกกูยกล้อซิ่งเทอร์โบน้องสาวอยากจะใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องแมวเบอร์โทรกูเคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอนแรปลงสนามไม่ตัวกูเป็นคนสอนแยะมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบาก
กูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกเป็นอันขาดที่ที่พวกกูตรงก็ไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาแล้วกันชายชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจะเป็นได้เหมือนต้นไม้ที่บ้านจะเกิดในต้นไม้ใต้ซากไม่คิดเอาเปรียบพวกกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เปลี่ยนต่างสีต่างเนื้อต่างศาสนาต่างวันนะต่างกันนะแต่กูไม่เบียดและกูไม่เบียดชีวิตไม่ต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่าร้อยใครผสมผสานจะส่งวิญญาณหรือจะส่งสังขารหรือว่าจะทำให้มันเป็นคู่ขนาน Let's get it man อ๋อฮะอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้ปล่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่ตะมอนต้นมันก็ดีแต่อยากมีสตรีเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีแอบโซเฮอร์โซเฮอร์
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จบไปแล้วการแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ โอเคค่ะ เชิญรับพวงมาลัยด้านหน้าได้เลยค่ะ วัยรุ่นท่าทองนะคะ พวงมาลัยหนึ่งพวงยี่สิบบาทนะคะยี่สิบคะแนนค่ะ ชั้นนี้นะคะเป็นชั้นที่คุณครูประจำชั้นนี่ไม่ต้องไม่ต้องซ้อมอะไรเลย เด็กๆมีความสามารถจัดการซ้อมกันเองเลยสุดยอดมากทุกคนค่ะ กันทุกคนเลยค่ะ โอเค
น้ำมนต์น้ำมนต์ อ๋อ รอ
ลงมาได้เลยค่ะลงเลย
เออ อ๋อ อ๋อ น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
ค่อยๆไปลูกค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเลยเอาเลยอ่า
ไม่ต้องโผล่
แต่สีกางเกงมันโดนใจจังเลยเนี่ยฮะ
ไหนวะ
โอเคค่ะขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะชมการแสดงชั้นศึกษาปีที่หกนะคะเดี๋ยวขอจับรางวัลอีกสักนิดหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณฉลองเลี้ยงสวัสดิ์ค่ะขึ้นมาจับฉลากรางวัลผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ รางวัลต่อไป เอาเป็นรางวัลนี้ดีกว่าค่ะ โต๊ะญี่ปุ่น รางวัล
หนึ่ง
นะคะแล้วก็
หนึ่ง ฝากให้น็อต
นาฬิกาหนึ่งเรือน
ลงเวทีก่อน
นี่ค่ะจับสองรางวัลค่ะเชิญด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ ใบแรกขอเป็นโต๊ะญี่ปุ่นก่อนนะคะ มาด้านนี้เลยค่ะ โอเคค่ะรอบนี้เป็นเลขคี่นะคะ
ได้มั้งยัง
ได้แก่โต๊ะที่ยี่สิบห้าค่ะ
ไม่ได้เลย
สองห้าศูนย์เก้าค่ะวัฒนยูสว่างศรีค่ะอยู่ไหมคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ โต๊ะยี่สิบห้าโอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวรางวัลต่อไปได้เลยค่ะเป็นนาฬิกาค่ะ
เออ ลืมไม่น็อตเลย
อันเดียวค่ะอีกหนึ่งใบ
มัวแต่เรียกพวก เพื่อนในออม
ต่อไปเป็นรางวัลนาฬิกานะคะ โต๊ะที่สิบสี่ค่ะ หนึ่งสี่ศูนย์หก